เข้มข้นมากครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรทำกินของเรานะครับ วันนี้ผมก็อยู่กันที่ หัตถรสสุราษฎร์นะครับ ก็กำลังเพลิดเพลินกับเครื่องดื่มยอดฮิต ของคนไทยนะครับ ทุกเพศทุกวัย นั่นก็คือ เครื่องช็อกโกแลตเย็นนะครับ ซึ่งช็อกโกแลตแก้วนี้ก็มีความเข้มข้นและหอมมากนะครับ วันนี้เกษตรทำกินของเราจะพาไปบุกสวน โกโก้ไปดูกันว่ากว่าจะมาเป็นช็อกโกแลตแก้วนี้ ที่รสชาติอร่อยนะครับ เข้มข้นหอม การันตีเรื่องความเข้มข้นนะครับ เราไปดูกันว่ากระบวนการกรรมวิธีกว่าจะมาเป็นช็อกโกแลตแก้วนี้เป็นยังไง ไปติดตามกันใน รายการเกษตรทำกินของเราครับ ครับคุณผู้ชมแล้วตอนนี้ผมก็อยู่ ในสวนโกโก้ของฟาร์มเรียบง่ายนะครับ แล้วก็อยู่กับพี่เจ้าของสวนโกโก้นะครับ ก็คือพี่ช้างนะครับ สวัสดีครับพี่ช้างครับ
สวัสดีครับ
พี่ช้างแนะนำตัวหน่อยนะครับพี่
ครับผม สวัสดีครับ ผมชัยวัฒน์โชติเวชสินนะครับ
ครับพี่
ชื่อเล่นชื่อช้างนะครับ ก็คือเป็นเจ้าของ แบรนด์สลานช็อกโกแลตนะครับ แล้วก็ Simple Farm ครับผม
ฟาร์มที่นี่ มีมานานหรือยังครับพี่
ผมเริ่มปลูกโกโก้ได้ประมาณ 5 ปีแล้วครับ
5 ปีในการทำโกโก้
ครับผม
ก็คือก่อนหน้านี้ก็ เป็นภาคการเกษตรมาก่อนเหมือนกันทำอะไรมาบ้างครับพี่
ใช่ คือปกติอ่ะพื้นที่ตรงเนี้ยเมื่อก่อนอาจจะเป็นสวนปาล์ม
อ๋อ
แล้ว พอมามีอยู่ช่วงหนึ่งก็คือ ราคาปาล์มเนี่ยไม่ดีตกต่ำก็เลยพยายามจะหาพืชทางเลือกตัวอื่นที่เขาจะมาเสริมรายได้ของสวนปาล์ม ก็เลยมีแนวคิดที่จะตอนแรกมีแนวคิดที่จะปลูกโกโก้ แซมไปในสวนปาล์ม แต่ก็มีหลายข้อมูลว่าคือ ในสวนปาล์มเนี่ยมันมีความร่มเงามาก อาจจะทำให้โกโก้ได้ผลผลิตน้อย
อ๋อ
ก็เลยเอาพื้นที่ตรงเนี้ยบางส่วนเพื่อที่จะมาทดลองในการปลูกโกโก้
พี่ช้างครับเหมือน แปลงโกโก้ของพี่ช้างเนี่ย เรามีการจัดวางยังไงเป็นรูปแบบ
คือการรูปแบบในการออกแบบในการปลูกโกโก้อะครับก็อย่างที่กล่าวมาขั้นต้นว่า ถ้าในสวนปาล์มอะมันร่มเกินไปคราวเนี้ยผมก็เลยหาพืชที่มันอยู่คนละระดับกับโกโก้ ก็คือผมก็เลยเอาหมากมาลงเพื่อที่จะมา
อ่าครับพี่ อ๋อถึงว่ามันมีต้นหมากอยู่แซมอยู่ในสวนโกโก้ของพี่ด้วย
ใช่ครับเพื่อส่วนหนึ่งก็คือเพื่อต้องการร่มเงา
ครับ
อีกส่วนหนึ่งที่เป็นผลพลอยได้ก็คือเราก็คือจะได้ผลผลิต ของหมากด้วย
จากหมากด้วย
ใช่ครับแล้วก็การปลูกเนี่ยก็คือของผมเนี่ย จะเป็นระยะ4 คูณ 4 เมตรเป็นสามเหลี่ยม
อ๋อเป็นรูปแบบสามเหลี่ยมคือระยะห่างก็คือ4
ครับผม
คูณ 4
ใช่ครับ
อ๋อ ก็จะมีต้นหมากอยู่ด้วยนะครับก็เป็นเหมือนแบบแปลงผสมผสานในสวนโกโก้ของเราแล้วก็จะได้มา
ใช่ครับ
ช่วยให้ร่มเงาแต่ก็ไม่ถึงว่าร่มเงาเกินไป
ครับผมเพราะว่า ใช่ครับเพราะว่าโกโก้เนี่ยต้องการแดดประมาณ70%
อ๋อแต่คือเน้นแดดแต่ว่าไม่ถึงกับแบบว่าร่มไปเลย
ครับผม ใช่ครับแต่ว่าช่วงต้นเล็กๆเนี่ยก็คือเขาต้องการแดดแค่30%
อ๋อคือถ้าต้นเล็กก็คือแดดจะเยอะนะ
ครับผม แดดน้อยกว่า
แดดน้อยกว่า
ใช่ครับต้องการแค่30% ส่วนพอต้นใหญ่เริ่มละเก็บผลผลิตเนี่ย
นิดนึงพอ
เริ่มเราต้องการเริ่มผลผลิตเนี่ยต้องการแดดประมาณ70%ครับผม
แล้วที่นี่ปลูกโกโก้เยอะไหมพี่
ที่นี่ปลูกอยู่4ไร่ประมาณ400ต้นครับ
400ต้น แล้วโกโก้ที่พี่ นำมาปลูกเนี่ย ใช้สายพันธุ์อะไรพี่
สายพันธุ์หลักๆในโลกเนี่ยก็คือจะมีอยู่3สายพันธุ์
ครับพี่
แต่ในประเทศไทยอ่ะหลักๆนะก็คือจะมีโฟเลเทอรอลกับ เคียวโล
เขียว
สองสายพันธุ์หลักๆแต่ว่ามันจะเกิดการ
บีบ
บีบผสมพันธุ์ก็คืออาจจะเกิดรูปลักษณ์ ที่แตกต่างกันออกไปแล้วแต่ว่าใครจะมีได้ สายพันธุ์ตัวไหนมากกว่ากัน ก็จะเป็นตามลักษณะของสายพันธุ์หลักตัวนั้น
ครับพี่ อ๋อ
แต่ว่าสายพันธุ์ที่ในประเทศไทยตอนเนี้ยที่ถ้าเกิด มีคนสนใจจะปลูกเนี่ยก็คือผมจะแนะนำเป็นสายพันธุ์ชุมพรหนึ่ง
ครับพี่
เกิดจากที่ทางศูนย์วิจัยเนี่ยเขาได้เอาNA สายพันธุ์ NA7 กับ PA32 เนี่ยมาผสมกันแล้วก็ออกมาเป็นชุมพรหนึ่ง ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ทางเกษตรเขารับรองว่าเหมาะสมกับในประเทศไทยที่ให้ได้ผลผลิตที่ดี
อ๋อ คือชุมพรหนึ่งเนี่ยเป็นพันธุ์ที่เหมาะสมสำหรับสภาพภูมิอากาศในประเทศเราในการปลูกและได้ผลผลิตที่
ใช่ครับ ครับผม
ดี
ครับผมก็ทางศูนย์วิจัยเขาได้ทดลองมาแล้วครับผม
และเป็นสายพันธุ์เดียวด้วยไหมพี่ที่
ใช่ครับเป็นสายพันธุ์เดียวในประเทศไทยที่ได้รับการรับรองครับ
อ๋อก็คือชุมพรหนึ่ง
ใช่ครับ
แล้วก็ที่นี่ก็ใช้พันธุ์ชุมพรหนึ่งเหมือนกัน
ที่นี่ก็ใช้สายพันธุ์ชุมพรหนึ่งด้วยแล้วก็ บางส่วนเนี่ยเนื่องจาก ตอนเริ่มแรกเนี่ยก็อาจจะยังไม่มีความรู้เรื่องสายพันธุ์มากเพียงพอก็อาจจะ
ครับ ครับพี่
นำผลโกโก้ ที่อายุ30-40 ปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
ที่เป็นผลผลิตขนาดใหญ่สมบูรณ์ เม็ดสมบูรณ์อย่างเงี้ยครับเอามาเพาะบางส่วน มันก็เลยเกิดการ กลายพันธุ์เพราะว่าเราเอาเมล็ดมาเพาะ มันจึงเกิดการกลายพันธุ์มันอาจจะมีรูปลักษณ์ที่แตกต่างออกไปครับผม
แล้วเหมือน ต้นโกโก้เนี่ยพี่ไอชุมพรหนึ่งเนี่ยเราจะไปเอาสายพันธุ์มาจากที่ไหน
สามารถ รับได้ที่ศูนย์วิจัยพืชสวนชุมพรเลยครับ
อ๋อที่ชุมพรคือศูนย์วิจัย
ครับผมครับผม
พืชสวนที่ชุมพรนะครับก็คือก็จะมีพันธุ์โกโก้นี้
ใช่ครับ
จะจำหน่ายใช่ไหมพี่หรือ
ใช่ครับจัดจำหน่าย
ให้สำหรับเกษตรกรที่สนใจจะปลูกโกโก้นะครับ
ครับผม
แล้วเมื่อเราได้ต้นมาแล้วเนี่ยพี่คือเขาก็จะเป็นต้นกล้าต้นชำให้เราเล็กๆอะเป็นยังไงเลย
ใช่ครับก็สูงประมาณเกือบเมตรเลยนะครับ
อ๋อก็เกือบขับขึ้นมาก็เยอะเหมือนกันนะ
ครับผม ครับผมเราสามารถเอามา
ลง
เพาะเอามาปลูกต่อลงดินได้เลย
เวลานานไหมพี่กว่าที่มันจะโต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 ขึ้นมากว่าจะแบบว่าเริ่มออกดอกออกอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถ้าเริ่มออกดอกออกผลน่ะประมาณ3ปีอะก็เริ่มออกดอกออกผลแล้วแต่ว่าผลผลิตในช่วงนั้นน่ะก็คือยังมีขนาดเล็กอยู่
3 ปีอ๋อ ครับพี่
แล้วก็
อ๋อแบบว่าปีแรก
ผลเนี่ยยังไม่สมบูรณ์ใช่ครับจะเริ่มสมบูรณ์เมื่อปีประมาณปีที่4ต้นโกโก้จะเริ่มสมบูรณ์
ๆอ๋อ คือเริ่มออกประมาณปีที่สามแต่สมบูรณ์อ่ะประมาณ4
ครับ
ปี
ใช่ครับ
ถึงจะสมบูรณ์
รุ่นแรกที่ออกมาเนี่ยเราอาจจะตัดทิ้งไปเลยก็ได้เพราะว่าลูกมันไม่สมบูรณ์เพื่อที่จะให้มันพัฒนาลูกใหม่ที่สมบูรณ์กว่าเดิม
แล้วเหมือนที่สวนอย่างเงี้ยก็คือเรามีการ แต่งยอดแต่งอะไรอย่างนี้ถูกไหมพี่คือระหว่าง
ใช่ครับใช่
ตอนที่โตและ
ครับ
เริ่มออกดอกใช่ไหมพี่เราก็เลยเริ่มแต่งหรือว่าต้องแต่งก่อนออกดอก
อ่าคือโกโก้เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะก็คือเราอ่ะก็คือสามารถแต่งไปได้เรื่อยๆแหละ
ครับ ครับ
แต่ว่าวิธีการแต่งเนี่ยมันสำคัญอยู่ที่วิธีการแต่งต้นโกโก้ก็คือลักษณะเนี่ยก็คือมันจะมีเป็นต้นขึ้นมาแล้วก็ตรงจุดเนี่ยเขาเรียกจุดคาคบแล้วก็จะแตกออกมา
ครับ ครับพี่ ครับผม อ๋อก็จะแตกเป็นแขนงออกไป
ใช่ครับส่วนกิ่งที่มันขึ้นระหว่างต้นเนี่ยคือเราอ่ะจะรักษาต้นตั้งแต่พื้นไปถึงคาคบแล้วก็ไปประมาณ30-40 เซนตรงช่วงเนี้ย
ก็คือแตกออกมาปุ๊บตรงนี้ ช่วงนี้
เราจะดูแลรักษาเป็นพิเศษไม่ให้มันรก
อ่าครับ
แล้วก็ไม่ให้มันแตกกิ่งแขนงอะไรเงี้ยเราก็ตัดออก
ครับ ทำไมถึงต้อง ดูแลมันเป็นพิเศษพี่ลำต้นมัน
เพราะว่า โกโก้เนี่ย ถ้าดูมันจะออกผลที่ลำต้น
อ่าใช่พี่
มันจะไม่ได้ออกผลที่ปลายยอดเหมือนผลไม้ชนิดอื่น
อ๋อ
เราเลยต้องดูแลเรื่องต้นแล้วก็เหมือนกับเมล็ด
ครับ
ผลที่ออกมาแล้วไม่สมบูรณ์ฝ่อหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็ตัด
ตัดทิ้งออก
ออก ตัดทิ้งออกไป
โกโก้ มีอีกชื่อด้วยใช่ไหมพี่ที่น้องรู้ ถ้าเป็นต้นอย่างนี้เขาเรียกนะคาคาว
อ่า คาคาวครับ
คาคาว
จริง ถ้าในสากลน่ะเขาจะเรียกต้นคาคาวผลคาคาว
คาคาว
ครับผม
คือ แล้วก็พอไปแปรรูปก็จะกลายเป็น
อ่าจะ
ช็อกโกแลต
จาก cacao พอแปรรูปเป็นจะเป็นโกโก้ก่อนจะเป็นเม็ดโกโก้แล้วก็
อะไรเงี้ย อ๋อโกโก้
จากโกโก้เนี่ยพอไปแปรรูปต่ออีกทีอะที่เป็นก็จะเป็นช็อกโกแลตพร้อมทานครับผม
ปลายทางก็จะเป็นช็อกโกแลตอ๋อ แต่ว่านี่ก็คือ6 เดือนก็จะเริ่มโตขนาดนี้
ครับ
แล้วกว่าจะเก็บได้พี่แล้วเราต้องสังเกตยังไงพี่
การสังเกตผลโกโก้อะโดยส่วนใหญ่ก็คือเขาจะสังเกตสี
ผล
ถ้าเกิดมี
ครับ
สีเหลืองประมาณ 50%อะก็สามารถเก็บได้แล้ว เหลืองเขียวประมาณอย่างเงี้ยอันเนี้ยคือสุกสมบูรณ์พร้อมเก็บแล้ว
อืม อันนี้ก็ อันนี้ก็ใกล้ที่จะอันนี้พร้อมพร้อมยังพี่เริ่ม
พร้อมแล้วครับ อันเนี้ยพร้อมแล้ว
อันนี้พร้อมแล้วที่จะ
ใช่ครับ ถ้าเกิดมันเหลืองเหลืองทั้งลูกเลย
อ๋อสีประมาณนี้
เหลืองเกินไปอะบางทีข้างในมันจะรากมันจะงอกแล้ว
ครับ
แล้วก็ข้างในมันจะแห้งไม่เมล็ดมัน
อ๋อ
ไม่ฉ่ำอะ
อ๋อเมล็ดที่เราจะเอามาแปรรูปอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ฉ่ำ
ครับผมอืม อันนี้จะลอง
ไม่
ผ่าดูไหม
ไม่ไม่ เดี๋ยวเราค่อยตัดดีกว่าตอนไปเราไปแปรรูปกันนะครับ ก็คืออันเนี้ยคือพร้อมแล้วครับคุณผู้ชมที่จะ ตัดเอาไป แกะเม็ดใช่ไหมพี่แล้วเราไปแปรรูป
ใช่ครับ ครับผม
เราก็คือเราก็เลือกผลอย่างเงี้ยแหละเหลืองๆ50%
ครับประมาณ 50%
ก็คือ สามารถที่จะเก็บผลผลิตได้แล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็เอาไปแปรรูปแล้วเดี๋ยวเราไป ดูขั้นตอนแปรรูปกันนะพี่
ครับผม
ยัง ขอขอให้พี่พาไป ชมหน่อยการแปรรูปโกโก้เพื่อ ต่อยอด
ได้ครับครับผม
ได้ ครับและนี่ก็คือ ขั้นตอนที่เราหลังจาก เราเก็บผลผลิตมาแล้ว เราหมัก
ครับผม
มาแล้วใช่ไหมพี่คือหมักก็ใช้เวลาประมาณ
ใช่ครับ 7 วัน
อาทิตย์หนึ่ง
ครับผม
แล้วก็นำมาตาก
ครับพอเราหมักได้ เกิดกระบวนการหมักที่สมบูรณ์แล้วอะเราก็เอาเมล็ดมาตากให้ความชื้นเหลือประมาณ 6.5 ถึง 7.5
อ๋อความชื้นก็จะสำคัญในขั้นตอนนี้ก็เริ่มสำคัญแล้วในการก่อนนำไปแปรรูปก็คือขั้นตอนนี้ก็ สำคัญแล้ว
ใช่ครับ ก็คือถ้าเกิดความชื้นมากเกินไปเราเวลาเราไปเก็บมันอาจจะเกิดเชื้อราได้
ก็ อ๋อมันจะอ๋อมัน
ครับผมเพราะว่าจะ
ความชื้นกับเชื้อรามันของคู่กันนะไหมนะ
ใช่ครับแล้วก็ อันเนี้ยเราก็เวลาตากเนี่ยเราก็หมายว่า เราตั้งเราจะให้มันเหมือนว่าค่อยๆแห้งอะ
ครับ
เราจะไม่ให้มันแห้งโดยแบบฉับพลัน
อ่าคือค่อยๆแห้งไปแล้ว
อ่า ใช่ครับ
ระยะเวลาที่เราเอามาตากเนี่ยกี่วันได้ไหม
ก็ประมาณ7วันเหมือนกัน
อ๋อวีคหนึ่งเหมือนกันหนึ่งอาทิตย์เหมือนกัน
ครับผม ประมาณ5 ถึง 7วัน
5 ถึง 7 วัน
ครับผม
ก็คือค่อยๆให้มันแห้งไป
ใช่ครับก็
ไม่ได้แบบว่าให้มัน แห้งกระทันหันกระทันทีไม่ใช่
ใช่ครับ
แล้วเรื่องอุณหภูมิอะพี่ก็คือ
อุณหภูมิก็คือในโรงเรือนเนี่ยก็คืออุณหภูมิก็ไม่ควรที่จะสูงเกินไปถ้าเกิดพอถ้าอุณหภูมิมันสูงเนี่ยมันก็จะแห้งเร็วไป
อ๋อก็คืออยาก
เราอาจจะมีการพรางแสงบ้างนะครับ
วางแสงบ้างโดยการใช้สแลนอะไรอย่างนี้มา
ใช่ครับ
ให้มันแสงมันดู soft ลง
ใช่
ค่อยๆแห้งไป
ครับ
แล้วตอนนี้ก็คืออันนี้ก็คือเราสามารถเก็บไป คั่วได้แล้วเหมือนกันใช่ไหมพี่
ใช่ครับอันนี้ความชื้น เริ่มได้แล้ว
อ๋อมันเริ่มมีกลิ่นด้วยเหรอพี่
เริ่มใช่ครับมีกลิ่นหอมแล้วแล้วก็
คุณผู้ชมมีกลิ่นหอมด้วยนะครับ เป็นกลิ่นเอกลักษณ์ ของ โกโก้
ครับ
ก่อนจะไปเป็นช็อกโกแลตนี่
<chuckles>
ใช่ไหมพี่
ครับ
เราก็เดี๋ยวเราก็ต้องเอาอันนี้
ครับ
ไปเข้าสู่กระบวนการแปรรูปคั่ว
คั่ว ก็เราจะไปคั่วก่อน
เดี๋ยวเราจะไป คั่วกันนะครับพี่
ครับผม
ไปดูการแปรรูปขั้นตอนต่อไป แล้วนี่ก็คือ เมล็ดโกโก้ที่เราตากเสร็จแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ก็คือ
อันนี้เรามาทำอะไรต่อพี่
ครับผมก็เวลาเมล็ดโกโก้ที่เราตากแห้งแล้วเสร็จเราก็จะนำมาคัด เพื่อที่จะ ให้ได้โกโก้เม็ดโกโก้ที่มีคุณภาพที่ดีครับแล้วก็คัดพวกเศษ เม็ดลีบหรือว่าเศษที่เราไม่ต้องการออก แล้วก็คัดไซส์เป็นไซส์ ABC
อ๋อเป็นเกรด ABC
ครับผมครับ เพื่อที่จะแยกคุณภาพของเม็ดโกโก้ให้เราคัดเอาแต่เม็ดที่คุณภาพดี ที่ใหญ่สมบูรณ์ครับ
แล้วอ๋อถ้าคุณภาพดีก็คือเม็ดต้อง อ้วน ต้อง
ครับผมตอนนี้ก็คือเป็นเม็ดที่อ้วนกลมคุณภาพดีครับผม
อ๋อ อันนี้เราคือการขั้นตอนการคัดเราก็ต้องคือตากเสร็จแล้วเราก็ต้องมาคัดเมล็ดที่มันลีบเมล็ดที่มันเสียออกก่อน
ใช่ครับ
เพื่อ
ให้ได้เอง
ให้ได้เมล็ดที่สมบูรณ์ที่สุดแล้วก็คัดเป็นเกรดถูกไหมพี่
ครับผม
A B C
ใช่ครับ ครับ
แล้วเมื่อเราคัดเสร็จนี่เรานำเอาไปทำอะไรต่อไหม
คือมันเม็ดใหญ่เม็ดเล็กเนี่ยมันจะมีผลต่อการคั่วด้วย ก็คือพอเราคัดไซส์เสร็จแล้วเนี่ยเราก็
อ๋อ
เวลาเราคั่วเนี่ยเหมือนเม็ดใหญ่เราก็
ครับ
คั่วเฉพาะเม็ดใหญ่เม็ดเล็กเราคั่วเฉพาะเม็ดเล็กเพราะเวลาคั่วเนี่ย ความสุกมันจะได้สม่ำเสมอกันทุกเม็ดครับผมเมื่องั้นน่ะถ้าเราปนเม็ดใหญ่ด้วยเม็ดเล็กด้วยเม็ดเล็กจะสุกก่อนเม็ดใหญ่จะสุกช้าครับผม
อ๋อ จะสุกช้า แล้วพอไอ้คัดเสร็จปุ๊บแล้วเอาไปคั่วเป็นรอบๆเม็ดใหญ่เม็ดเล็กแยกกัน
ใช่ครับ
แล้วใช้เวลาคั่วนานไหมพี่การคั่ว
ก็การคั่วในแต่ละรอบใช้เวลาประมาณ30 นาที
ครึ่งชั่วโมง
ครับผม
อันนี้ก็คือเครื่องคั่วอยู่ด้านหลัง
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะนำเมล็ดนี้จากการ
ครับผม
ที่เราได้คัดเสร็จแล้วเนี่ย
ค่ะ ใช่
ไปคั่ว
ครับ
เดี๋ยว
ได้ครับเดี๋ยวสาธิตให้ดู
เราคั่ว ได้ครับ
ครับผม
ครับพี่ช้างแล้วเนี่ยขั้นตอนการคั่วเอาเมล็ดโกโก้มาคั่วเนี่ยเรามีขั้นตอนยังไงบ้างครับพี่
ครับผม คราวนี้ เรามาสู่กระบวนการคั่ว ขั้นตอนการคั่วก็คืออันดับแรกคือเราต้อง
อันนี้คือ
warm ถังก่อนให้ได้อุณหภูมิประมาณ120องศา ก่อนครับผมแล้วเราก็นำเมล็ดโกโก้
อ๋อ ครับ
ใส่ลงไป
ใส่ลงไปแต่
ครับผม ครับผมใส่ใน
ด้านบน
ครับผมแล้วเราก็สามารถเปิดให้มันลงมาได้
เมื่ออุณหภูมิถึงแล้วก็เปิดให้มัน
ใช่ครับเปิดให้เมล็ดลงมาแล้วก็คั่วเนี่ยก็คือ ระยะเวลารวมทั้งหมดประมาณ30นาทีก็คือจะแบ่งเป็นสองช่วง
สองช่วงครับ
ช่วงแรกก็คือจาก0ถึง100เนี่ยก็คือจะใช้เวลาประมาณ15นาทีเพื่อที่จะเราไล่ความชื้นออก
อ๋อ คือช่วงแรกคือการไล่ความชื้น
ใช่ครับแล้วก็จาก 100ของผมอาจจะจบอยู่ที่ประมาณ120ก็คือจาก100ถึง120เนี่ยมันเป็นการ
5
ไล่โปรไฟล์ของมันว่าเราต้องการให้มันโปรไฟล์ออกมาเป็นแบบไหน
ครับ
ครับผมแล้วเราก็ไปจบ อยู่ตรงช่วงที่เราต้องการเราก็มีการที่ว่า อาจจะนำเมล็ดออกมาชิมดู
อ๋อนี่คือการ
ว่าครับผมอันนี้เป็น shaker นำเมล็ดมาชิมดูว่าได้ตามรสชาติตามที่เราต้องการแล้วหรือยังครับผม
แล้วเหมือนเครื่องคั่วอย่างนี้คือเราสั่ง
เครื่อง
ต่าง
คั่วถ้าเกิดเราสั่งจากต่างประเทศจะมีราคาค่อน
ประเทศเหรอ อ๋อ
สูงมาก ก็มีตัวหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า 2-3 แสน แต่ว่าตัวเนี้ยก็คือ
โห
จะเป็นของช่างแบงค์อยู่สุราษฎร์ธานีเขาเป็นคนสร้างเครื่องตัวนี้ออกมา เพื่อเป็นเครื่องคั่วโกโก้ครับผม
โดยเฉพาะเลยนะ
โดยเฉพาะครับแล้วก็ทำให้ต้นทุนในการผลิตเนี่ยมันก็จะถูกลงกว่าที่เราจะนำเข้าเครื่องที่มูลค่าสูง ครับผม ส่วนคุณภาพการใช้งานก็คือทัดเทียมกับของนำเข้า
อ๋อก็คือ นี่ไทยทำ
ใช่ครับทำเองคนไทยทำเองครับผม
มันคือจะประหยัดต้นทุนลงมาอีกนะครับคุณผู้ชม
ใช่ครับ
ทีนี้เราก็คือการรอให้มันถึง100 องศาก่อน
อ่า ใช่ครับ
คือการวอร์มถังแล้วเดี๋ยวเราก็จะเท โกโก้ลงไปคั่ว
ใช่ครับก็อันเนี้ยก็คือ จากเม็ดโกโก้ ที่เตรียมไว้ แล้วก็
อ๋อ รอบนึงเราใส่เยอะไหมพี่
รอบหนึ่งประมาณ10 กิโลครับ
อ๋อ10 กิโล
ที่ผมคั่วอยู่
ถังหนึ่งตก
ครับผมประมาณ 10 กิโล
10 กิโล รอบหนึ่งก็คือถังหนึ่ง
ใช่ครับ พอเรา warm ได้อุณหภูมิที่ต้องการแล้วเราก็
ครับ
ปล่อยเมล็ดมันลงมา
ก็จะมีจอบอกตรงนี้
ใช่ครับ มันจะมีอุณหภูมิของ drum temp กับ beam temp drum temp ก็คืออุณหภูมิภายในหม้อคั่ว
ครับ
beam temp ก็คืออุณหภูมิของเม็ดโกโก้ที่เราคั่ว
อ๋อคือเราสามารถวัดแยกกันได้เลย
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้เราก็ นำโกโก้เมล็ดโกโก้ลงไป
ใช่ครับ
อยู่ในเครื่องคั่วของเราแล้วใช่ไหมพี่
อ๋อ ใช่ครับ
แล้วก็อันนี้เราก็จะใช้เวลาประมาณอีก
ครับผม อีก30 นาทีครับผมในการคั่วก็คือการคั่วเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเราค่อยๆเพิ่มความร้อนให้มันอะ
30
ค่อยๆไล่ไล่ไล่ว่า
ไล่ความชื้นออก
อ่าใช่ครับ
แล้วก็เพิ่มความร้อนให้มัน
ครับผม
เพื่อมันได้แบบ ดึงกลิ่นดึงรสชาติของมันออกมา
ใช่ครับตามที่เราต้องการ
คืออุณหภูมิก็จะสำคัญมากในขั้นตอนนี้
ใช่ครับก็คืออุณหภูมิในการคั่วมันก็อยู่ที่ระดับการคั่วเหมือนกับว่าเราต้องการคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้ม
ออกก็คือจะอยู่กับเครื่องนี้เลย
ใช่ครับ
เป็นตัวควบคุม
ครับผมก็อยู่ที่ว่าเราต้องการโปรไฟล์แบบไหน ในการคั่วครับผม
อ๋อโปรไฟล์ของเมล็ดโกโก้ที่เรา อยากได้เนี่ยก็คือตรงนี้แหละก็คือตัวกำหนด
ใช่ครับ
โปรไฟล์ของเมล็ดโกโก้นะครับคุณผู้ชม เราก็ต้องรออีกประมาณ30
อืม
นาทีนะครับแล้วเดี๋ยวเรา มาดูกันว่า โกโก้ที่คั่วเสร็จแล้ว ลักษณะความหอม โปรไฟล์ของมันจะเป็นยังไง
ใช่ครับ
ตามแบบฉบับของ สลานนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ ครับแล้วก็หลังจากที่เรา กระเทาะเปลือกโกโก้จนได้เป็น nib เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วตอนนี้เราก็ จะมาเข้าสู่กระบวนการโม่ใช่ไหมครับพี่ช้างครับ
ใช่ครับเราก็เอา nib เนี่ยมา
ครับ
ลงในถังโม่เพื่อที่จะให้ เป็นช็อกโกแลตที่เนียนแล้วก็เป็นช็อกเป็นเขาเรียกในส่วนนี้เขาจะได้เป็นโกโก้ mass ออกมา แล้วก็ เพื่อที่จะไปแปรรูปเป็นช็อกโกแลตแท่งหรือว่าจะ นำไปทำเป็นเครื่องดื่มต่อได้ครับผม แล้ว ส่วนขั้นตอนเนี้ยก็คือเราก็ ถ้ามันจะมีเป็นเปอร์เซ็นต์ของช็อกโกแลตถ้าเราทำ 100%เราก็
ครับ
ไม่ต้องใส่น้ำตาลเพิ่มส่วนถ้าเราต้องการทำ70-75%เนี่ยเราก็ ใส่น้ำตาลไปในสัดส่วนที่เราต้องการ
ครับพี่เพื่อให้ทานง่ายขึ้นกว่าเดิม
ครับผม ใช่ครับ
ใช่ไหมครับพี่
ครับผม
อันนี้ก็คือ
ให้มีหลายๆรสชาติ
จากลูกโกโก้ที่เราเห็นนะครับก็กลายเป็น ช็อกโกแลตแล้วตอนนี้เป็นเนื้อครีมที่ละเอียดมากนะครับคุณผู้ชมและใช้ระยะเวลาในการโม่นี่ก็นานใช่ไหมครับพี่ที่เขาจะร้องมา
ใช่ครับอยู่ที่ประมาณ3 วันนะ
แล้วก็ส่วน อ๋ออันนี้มีแม่พิมพ์
อันนี้จะเป็นแม่พิมพ์ของช็อกโกแลต ก็คือเราก็ tempering ก่อน
ครับ
การ tempering เป็นการหมายว่าเป็นการจัดเรียงโมเลกุลของช็อกโกแลตใหม่ให้มันมีความเงา ให้สวยงาม
อากาศอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ก็แล้วก็มาเทลงแม่พิมพ์
ครับคุณผู้ชมแล้วนี่ก็คือ ผลิตภัณฑ์ที่ได้จาก โกโก้หรือช็อกโกแลตที่เราผ่านกระบวนการแปรรูปมาแล้วนะครับซึ่งจะได้เป็นตัวผลิตภัณฑ์นี่หลายตัวเลยนะครับก็อยากให้พี่ช้างอธิบายผลิตภัณฑ์ที่ได้จาก ช็อกโกแลตที่เราไปแปรผ่านการแปรรูปมาหน่อยครับมีอะไรบ้างครับพี่
ครับผมได้ครับ ก็คือเริ่มจากเมื่อกี้ที่เราโม่เสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้มาเป็นตัว mass ตัว mass เนี่ยก็คือจะจำหน่ายอยู่กระปุกละครึ่งกิโล
อืม
ครับผมแล้วก็จะมีตัว 100% 75% แล้วก็ตัวนี้จะเป็น
อืม อ๋อ
ไขมันโกโก้
จะเป็นตัวไว้เหมือน white choc ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับที่เอามาทำ white chocolate อ๋อ
อ่า
แล้วก็จะมีตัว nib ที่เรากระเทาะเปลือกเมื่อกี้
อ๋อที่บอกว่าเป็น superfood ที่สามารถกินได้เลยค
ใช่ครับ ครับผม
ุณค่าทางโภชนาการอาหารเยอะมากนะครับ
ครับผม
แล้วก็มี
แล้วก็จะมีตัวผง
ตัวผง
ครับที่แยกจาก butter เมื่อกี้
เป็น อ๋อเป็นนั่น cacao powder
ครับผมแต่ว่าก็คือ เราดึง butter ออกบางส่วนแต่ว่าก็ยังมี
ครับ ความมันอยู่บ้างนิดหน่อย
ครับผม ครับ
แล้วก็ไอ้ตรง
แล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็นช็อกโกแลตบาร์ช็อกโกแลตบาร์จะมีตัว 100% 75% 70 แล้วก็ตัว white chocolate ครับผมแล้วก็อันนี้จะมีตัวให้ตัว
อ๋อ ตัว test
test ให้ลองชิมดูได้ครับผม
แล้วลองชิม แล้วนี่อันนี้แสดงว่านี่คืออะไรพี่จะติดรางวัลใช่ไหมครับตัวนี้
ใช่ครับ ตัวเนี้ยก็คือเพิ่งได้รางวัลปี 2024 ครับ เป็นเวทีของ
อืม
International Chocolate Award นะครับ แล้วก็เพิ่งประกาศไปไม่กี่วันก็คือจะเป็นตัวAOC ครับผมที่ได้รางวัลมา
ครับ
ครับผม
ก็สามารถ หาซื้อได้ที่ไหนได้บ้างพี่อันนี้
ก็ร้านก็ตั้งอยู่เยื้องๆกับNBT ครับผมอยู่ตรงเส้นสุราษฎร์นาสารนะครับ
อ่า ใกล้กันเลยค
ครับผืม
อที่จริงก็คือของดีก็อยู่ใกล้ๆกับ NBT สุราษฎร์ธานีของเรานะครับก็คือตรงข้ามกันเลยนะครับ
ครับผม
ครับก็และออนไลน์มีไหมพี่
ออนไลน์ก็สามารถสั่งซื้อหน้าเพจได้ครับครับผมเพจสลานช็อกโกแลต
อ๋อเพจก็คือสลานเลยช็อกโกแลต
ครับผม
สลานครับช็อกโกแลต
ครับผมก็อยากให้มาลองชิมหน้าร้านมากกว่าครับผมเพราะว่าจะได้ลอง test ดูว่าแต่ละตัวเป็นยังไง
รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับแล้วก็สุดท้าย
ครับผม
น้องอยากให้พี่ช้างฝากถึงเกษตรกรผู้ปลูกโกโก้ว่าถ้าแบบว่าถ้าสนใจจะเอาโกโก้มา ให้พี่ช้างอะไรอย่างเงี้ยเรา แล้วก็หมายถึงการปลูกโกโก้ยังไงให้มีคุณภาพ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยให้พี่ช้างช่วยฝาก ให้คุณผู้ชมหน่อย
ครับผมก็สำหรับเกษตรกรที่ต้องการปลูกโกโก้อะครับก็หนึ่งก็คือเรื่องสายพันธุ์ก็คือควร
ครับ
ดูสายพันธุ์ที่ถูกต้องแล้วก็ถ้าไม่รู้ว่าจะเอาสายพันธุ์จากไหนก็ไป รับที่ศูนย์วิจัยพืชสวนชุมพรได้
อันนี้คือแท้แน่นอนที่พี่บอก
ครับผม แท้แน่นอนครับผม
ตอนแรก
ครับแล้วก็ การดูแลก็หลักๆก็คือเรื่องน้ำ
ครับ
ต้องควรที่จะมีน้ำแล้วก็มีการตัดแต่งกิ่ง ส่วน
สำคัญเลยนะเนี่ย
ครับผมส่วนตอนนี้ก็คือถ้าเกิดเกษตรกรต้องการจะจำหน่ายผลสด
ครับ
ก็ทางฟาร์มก็รับซื้อ
ก็สามารถติดต่อทางเฟซหรือเบอร์โทรอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนจะเป็นรอบใช่ไหมครับพี่หรือว่าไง
ได้ครับ ใช่ครับจะเป็นรอบในการหมักแล้วก็ส่วนคนที่สนใจที่จะแปรรูปก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งครับผมก็
สามารถปรึกษาได้
สามารถ ครับผมสามารถมาศึกษาดูงานได้ครับผม
ก็มาดูที่ร้านได้หรือจะไปดูที่ฟาร์มก็ได้
ครับผมหรือว่าจากจะมาลองชิมดูก็ได้ก็จะมีที่ร้านกาแฟหัตถรสแล้วก็จะมีกับสลานช็อกโกแลตก็คือจะอยู่ด้วยกันแล้วก็มีอีกที่หนึ่งก็คือหน้าท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตที่เซ็นทรัลสุราษฎร์ธานีก็จะมีเป็น
อ๋อขึ้นห้างไปแล้วด้วย
ใช่ครับก็จะเป็น ตรงในส่วนของตลาดจริงใจหน้าท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต
ก็คืออยากให้คุณผู้ชมได้ ลองสัมผัสรสชาติของช็อกโกแลต
ครับผม
แท้ๆนะครับแล้วก็มาสัมผัสกันที่ได้ที่หัตถรส ใช่ไหมครับคาเฟ่ครับผม
ครับผมครับผม
สำหรับวันนี้ เราก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ด้วยการ ชิมช็อกโกแลต สลานครับ ช็อกโกแลตครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ